แม้แต่ไลฟ์สดนี่อาตมามีคนด่าเยอะๆอาตมาหยุดไลฟ์เลยเป็นกรรมเขาไม่เอา ไม่ส่งเสริมให้เขาตายหรอก โอ้มันทรมานนะอย่าว่าแต่ โอ้ไม่อยากพูดนะเนาะเราก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่า มันมีเหตุอยู่ เคยเถียงกับพระรูปหนึ่งผ่านมา2 เดือนอัมพาตเลย อัมพาตเลยวัดกึ่งสิก แล้วก็ไปแล้วก็อธิษฐานแผ่ไม่พอมารู้ทีหลังแล้วก็โอ้ยเป็นบาปเป็นกรรมเนาะกันเอียงกัน เอาโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะแต่ว่าก็ดีขึ้นนะก็เดินได้แล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้น บางคนเนี่ย โอ้โดนหลายอย่างไม่เล่าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก็จะรู้นะ บางคนด่าหลวงตาสิ้นคิดนี่ไฟไม่วัดเลยนะเขาลองเบิ่งแม่เอาลองดูว่ะ เฮ้ยด่าพระผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ด่าเล็กๆก็เป็นผลมากๆนะ เอาลองดูนะพวกที่ด่า TikTok นี่สักพักจะได้ไปถอนฟันไม่นานหรอก คอตกหมอนบ้างรถชนบ้างเย็บนิ้วเย็บปากเย็บหัวเย็บไปทั่วแล้ว มันเป็นเนี่ยเราก็ไม่รู้นะโอ้อุบัติเหตุเฉยๆดอกไม่ใช่นะกรรมจากปากตัวเองนี่นะ